สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องครับ คนตี้ฮักและก็ชื่นชอบในก๋านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านตี้เข้ามาชมคลิปครับผม ต๋อนนี้ก็ต๋อนเย็นแล้วครับ อยู่ในคอก คอกควาย เมื่อกี้ก็เอาเฟียงแห้งมาปูคอกครับ ปูหื้อนอน มันก็บ่นอนครับ มันกิ๋นกั๋นเหียหมด ออกไปก็กิ๋นกั๋นวันค่ำครับ กิ๋นเฟียงแห้ง ต๋อนนี้ก็เก็บใก้จะหมดแล้วครับ คาราบาวนอนละ ถุงท้องก็ยังบ่เถิงเวลาเกิดนะ ก็แบบ ไอ้ก่ำเป๋นคนผสมไปครับ ไอ้ก่ำนี่ก็ควายหนุ่มน้อยในคอกผมนี่แหละครับ อยู่นี่นะครับ นี่ตั๋วปู้ว่าตั๋วแม่บ่ฮู้ครับ แม่มันไล่แมงครับ ตั๋วนี้ลูกมันดิ้นแฮงแล้วครับ ดิ้นแฮงขนาด ต๊องแม่มันก็ <laughs> โอ้โห ตึงจ๋นบ่มีตี้จะว่างจะเว้นแล้วครับ ฉีดคาโตซานไปแล้วครับ บำรุงไว้ เพื่อตี้เวลาเกิดนี่จะได้บ่มีอาก๋านพวกมดลูกทะลัก เดี๋ยวนี้ก็ป่อยครับ ป่อยหมดทุกตั๋ว แล้วก็บ่ได้ดังไฟแล้วครับ เพราะว่าเอาเฟียงมาหื้อนอน แล้วก็หื้อกิ๋นตวย ก็ถ้าขนเฟียงหมดเมื่อใดก็จะปิ๊กมาดังไฟครับ แต่ต๋อนนี้กั๋วเนาะ กั๋วว่าลมมันปั๊ด ปั๊ดฟืนปั๊ดไฟมาใส่ กั๋วมันจะไหม้เฟียงครับ ถ้าไหม้ไปแล้วนี่มันอันตรายครับ อันตรายกับงัวกับควาย น่าจะมียุงนะ ช่วงนี้ ช่วงหัวค่ำ เดี๋ยวอากาศก็จะหนาวลงครับ ผ่อจากพยากรณ์อากาศละ แม่หนุนนี่บ่กลับสัตว์แล้วนะ อุ๊ย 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 นี่ไปโดนหยังมาหมู่นี่ เป๋นแผลครับ ดู มาขี้ปุ๋มเนาะ กดบ่ลงเลยครับ แต่ละตั๋ว กิ๋นเพียงกั๋นวันค่ำครับ ควายนี่ มันจะปกครองกั๋นคนเดียว มีตี้เดินก็เดินแอ่ว เดินเล็มหญ้า คาราบาวอุ่นครับเนาะ <laughs> มุดปู้นนะครับ นอนเต็งไว้ก่อน เดี๋ยวหมู่มันจะกิ๋นหมดครับ มันก็ได้ดีต๋อนมันนอนนี่นะครับ มันอุ่น เพียงแห้ง แต่ถ้าฝนตกมานี่ยุ่งครับ เปียะหมดแน่นอน แต่ควายก็ชอบเนาะ ชอบน้ำอยู่แล้ว เดี๋ยวก็จะมีโครงก๋านถมอยู่ครับ ถมคอกอยู่ ถมหื้อมันสูงกว่าน้ำสักหน้อยนึ่ง เวลาฝนตกมาน้ำจะได้บ่ขังครับ จะได้มีตี้แห้งนอนกั๋น แต่เถิงเวลาฝนตกมาก็บ่นอนนะ ปู้นน่ะ ออกไปเล่นกั๋นปู้น นอกปู้น เล่นขี้เปอะ ตมขี้เปอะกั๋น มีความสุขสนุกสนานครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นถุงทองครับ โอ้โห จะออกมาได้นี่ ลูกนี่ แต่ผมก็กดๆ ดูละ เหมือนยังมีเส้นอยู่ เส้นเอ็นนี่ ขวางนี่นะ ไปปาผ่อแม่หนุนครับ นี่นะครับ อุ๊ย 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 แม่หนุนนี่จะมีเส้นนี่นะ นี่ เหมือนงัวเลยครับ กำเมืองเปิ้นว่าก๋อยลั่น ภาษากลางเปิ้นว่าท้ายรถนี่ก็ ยังตึงอยู่ครับ กดๆ ดูมันยังตึงอยู่ นี่นะ ช่วงท้ายนี่ จะเป๋นเส้นแล้วนี่ ถ้ากดแล้วบ่โดนนะครับ กดบ่มี บ่ตึงละ ก็ใก้จะเกิดแล้วครับ บ่เกิน 5 ชั่วโมงเนาะ จากประสบการณ์ แต่ต๋อนนี้เส้นเอ็นยังตึงอยู่ เชิงกรานยังบ่เปิดนี่เนาะ ถ้าเป๋นคน แต่ลูกก็ตั๋วใหญ่ครับ ตั๋วใหญ่ขนาดละ แน่นจ๋นลูกดิ้นบ่ได้แล้วครับ แม่มันกิ๋น กิ๋นยำหัวครับ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป๋นเพียง คาราบาวนอนทับไปก่อนเลย นอนก่อนได้เปรียบครับ มันก็จะนอนกองกั๋นนี่ ควายจะตั๋วอุ่นเนาะ ตั๋วอุ่นกว่างัว แต่ขนจะบ่แน่นบ่หนาแบบงัวครับ เกลือแร่ก้อน ใส่หื้อแต่เมื่อก่อนสิ้นปี๋แล้วครับ ยังเหลืออยู่ นี่กิ๋นตึงงัวตึงควายครับ เมื่อวันเอางัวเข้ามาเลี้ยงไว้ในนี่ งัวเข้ามากัก ตังลุ่มนี่ตี้มันแตกนี่มันเอาเข้าจ๋นครับ เต็มปักเต็มปักนะ อันนี้เป๋นเพียงข้าว ข้าวเขี้ยวงูครับ มักกั๋นขนาดนะ เพียงข้าวมันแข็งครับ แข็ง แข็งขนาด แล้วก็ชอบกิ๋นกั๋น ก็เอาบรรยากาศต๋อนยามค่ำยามแลงมาครับ มาฝากปี้ๆ น้องๆ นี่ก็เอาเต็นท์มาคลุมเพียงแห้งไว้ครับ หลังคายังบ่ได้มุงเลยครับ ปี๋นี้น่าจะได้เพียงน้อย น้อยกว่าปี๋ตี้แล้ว เพราะว่ามันกิ๋นกั๋นตลอดครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลากลับบ้านกั๋นนะครับ ค่ำมืดแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ไว้มาปะกั๋นใหม่ครับ ในคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ